สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip นะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็เป็นวันแรงงานนะคะ ก็กักตัวอยู่ที่บ้านป้องกันโควิดนะคะ ป้องกันตัวเอง save ตัวเองนะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ กักตัวอยู่ที่บ้านเราก็ มา ลงทุนกันนะคะ มาลงทุนกัน ใครมีทุนน้อยลงทุนน้อย ใครมีทุนมากก็ลงทุนมาก แต่ลงลงทุนในแต่ละวันก็พอได้ค่ากาแฟ พอได้ค่าเซเว่น พอได้ค่าเนื้อย่างในแต่ละวันนะคะ มาดูกันเลยรอบที่ สิบห้า ออก แปดสี่ศูนย์ศูนย์ห้า เอาไปพิมพ์ในสูตรของแอดนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป นะ แล้วก็สูตรของแอดสามารถเล่นได้ในโทรศัพท์มือถือ ในโน้ตบุ๊ก ในแท็บเล็ต สามารถเล่นได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าอีกหรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้นะคะ จดลงในกระดาษ จดลงในสมุดก็ได้ ซึ่งแต่ละสูตรใช้หลักในการบวกไม่เหมือนกัน ก็ไปดูคลิปย้อนหลังของแอดได้เลยนะคะ ว่าแต่ละสูตรใช้หลักไหนบวกกัน นะ แอดมีอยู่ สิบสอง สูตรหลักๆ ทีนี้เราก็พิมพ์ผลที่ได้ลงนะคะ ผลที่ได้ รอบที่ สิบห้า ออก แปดสี่ศูนย์ศูนย์ห้า แปดสี่ศูนย์ศูนย์ห้า พิมพ์ลงนะคะ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า รอบที่ สิบสี่ ออก เราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปให้สูตรเข้า สาม รอบติดแล้วค่อยลงทุนนะคะ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ห้า ต่อไปรอบที่ สิบสี่ ออก หกสามเจ็ดเจ็ดหก หกสามเจ็ดเจ็ดหก หก สาม เจ็ด เจ็ด หก รอบที่ สิบสาม ออก สามสองเก้าแปดสอง สาม สอง เก้า แปด สอง รอบที่ สิบสอง ออก สามเจ็ดแปดหกห้า สาม เจ็ด แปด หก ห้า รอบที่ สิบเอ็ด ออก สามหนึ่งแปดสามหก สามหนึ่งแปดสามหก นะคะ สาม หนึ่ง แปด สาม หก รอบที่ สิบ ออก หนึ่งหกศูนย์หกห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก ห้า มาเช็คกันนะคะ สูตรที่หนึ่ง รอบที่สิบห้า เอารอบที่สิบสี่มาคำนวณ คำนวณแล้วได้สิบสาม เอาแค่หลักหน่วยก็คือสามนะ เพิ่มให้ได้ห้าจำนวน ก็จะมีเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด นะคะ เลขสี่เข้า เลขห้าก็เข้า รอบที่สิบสี่ รอบที่สิบสาม มาคำนวณ คำนวณแล้วได้สิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนะ เพิ่ม ก็จะมีเลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก นะคะ เลขสามเข้า เลขหกก็เข้า ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราจะรูดหลักไหน คำนวณแล้วได้สิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะ เพิ่มมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขสองเข้านะคะ คำนวณแล้วได้สิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะ เพิ่มมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า ห้าเข้า คำนวณแล้วได้หนึ่งนะ เพิ่มมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีหกนะคะ สรุปสูตรที่หนึ่งเข้าสองตัวบนรูดหน้าสามรอบ แล้วก็สองตัวล่างรูดหลังสี่รอบ ก็คือการลงทุนก็คือไปที่ห้อง lotto vip ไปที่กำหนดเลขเอง ไปที่สองตัวบน ลงทุนสองตัวบนรูดหน้า นะคะ แล้วก็ระบุเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง และอีกอันนึงลง เอ่อ กดไปที่สองตัวล่างรูดหลัง ระบุตัวเลข ระบุเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง นะคะ ก็ลงทุนได้เลย นี่คือสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองนะคะ ก็เช็คแบบนี้ไปจนถึงสิบสองสูตรเลย ก็เข้าหลายสูตรเราก็เลือกเลย เราชอบสูตรไหนเราก็วัดดวงเลยนะคะ ข้อ เอ่อ รอบที่สิบห้า เอ่อ คำนวณแล้วได้เก้านะ เพิ่มมีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม ศูนย์เข้า ศูนย์เข้า เรามีหน้าที่สองอย่างนะคะ คือหนึ่ง พิมพ์ผลที่ได้ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้น สูตรที่หนึ่งก็จะลิงก์ไปให้ทั้งสิบสองสูตร และอีก อันที่สองก็คือเรานับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ ไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ย เราต้องไปนับเพิ่มอีกให้ได้ห้าจำนวน รอบที่สิบสี่ รอบที่สิบสาม มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ห้านับเพิ่ม มีห้า มีหก มีเจ็ด มีแปด มีเก้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ดเข้า เราก็จะมองที่เป็นแถวสีแดงนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา คำนวณแล้วได้สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์นะ เพิ่มมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีเก้า ไม่มีแปด สูตรที่สองรออีกสักรอบนะคะ ให้สูตรเข้าสามรอบค่อยลงทุน คำนวณแล้วได้สองนะ เพิ่มมีสอง สาม สี่ ห้า หก สี่ เข้า ทำสีแดงไว้นะคะ สี่เข้า ทำสีแดงไว้ ห้าก็เข้า ทำสีแดงไว้ ศูนย์ไม่เข้าเราก็จะไม่ทำสีแดง คำนวณแล้วได้ห้านะ เพิ่มมีห้า มีหก มีเจ็ด มีแปด มีเก้า หกเข้า คำนวณแล้วได้แปดนะ เพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สองเข้า คำนวณแล้วได้เก้านะ เพิ่มมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีห้านะคะ ก็สูตรนี้คือ เข้าสูตรนี้คือสูตรที่สามเข้าสองตัวล่างรูดหลังสามรอบนะระบุเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด สูตรที่หนึ่งเข้าเหมือนกันแต่ระบุเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองนะคะหลักเดียวกันแต่คนละตัวนะเราก็เลือกวัดดวงเลย ว่าจะเอาสูตรไหนต่อไปสูตรที่สี่นะคะ คำนวณแล้วได้ศูนย์นับเพิ่มมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่สามตัวเลยทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามเข้าไม่มีเจ็ดนะไม่มีเจ็ดเราก็จะไม่ทำสีแดงคำนวณแล้วได้ห้านับเพิ่มห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีสองเพิ่งเข้าสองรอบรออีกสักรอบนะคะสูตรที่สี่ต่อไปสูตรที่ห้า คำนวณแล้วได้ศูนย์นับเพิ่มมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เข้าสามตัวเลยสามหลักเลยคำนวณแล้วได้ศูนย์นับเพิ่มมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามเข้าคำนวณแล้วได้สามนับเพิ่มสาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีสองรออีกสักรอบนะคะต่อไปสูตรที่หก คำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่เข้าห้าก็เข้า คำนวณแล้วได้เจ็ดนะคะเจ็ดนับเพิ่มมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีสามไม่มีหกเราจะดูสีแดงนะสีอื่นที่เราไม่ทำก็คือมันหลุดแล้วเราก็จะไม่สนใจ ต่อไปสูตรที่เจ็ดนะคะ คำนวณแล้วได้สามนับเพิ่มมีเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขสี่เข้าทำสีแดงไว้เลขห้าก็เข้าทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามเข้าหกไม่เข้าคำนวณแล้วได้สามนะเพิ่มมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีสองรออีกสักรอบต่อไปสูตรที่แปดนะคะ ทำเป็นสีดำก่อนนะคะ คำนวณแล้วได้สามนะเพิ่มมีเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขสี่เข้าเลขห้าเข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางคำนวณแล้วได้ศูนย์นะเพิ่มมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามเข้าคำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้า สองเข้าทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้เก้านะเพิ่มมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเจ็ดนะคะสูตรนี้เข้าสองตัวบนรูดหน้าสามรอบแล้วลงทุนได้เลยเอาเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าไปลงทุน ขอเช็คนะคะเช็ครอบที่สิบหกออกแล้วเราก็จะพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นแล้วก็รอบที่สิบหกออกอะไร ออกสาม สาม ศูนย์ สาม เก้าแล้วก็เอาไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะสาม สาม ศูนย์ สาม เก้า พิมพ์ลงสาม สาม ศูนย์ สาม เก้ามาดูซิสูตรไหนเข้าอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะคำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าเข้านะคะลงทุนได้เลยลงทุนรอบที่สิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวแอดไปลงทุนให้ดูลงทุนที่สองตัวล่างรูดหลังเข้าห้ารอบแล้วก็เอาเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเอาห้าตัวนี้ไปรูดนะก็จะได้ห้าสิบตัวเดี๋ยวแอดลงทุนให้ดูเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างสูตรที่หนึ่งเข้าห้ารอบแล้วลงทุนได้เลยสูตรที่สองคำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มมีสอง สาม สี่ ห้า หก สามเข้า นะคะ จับมัดนะ มีใครยังไม่เข้าใจเรื่องการจับมัดไปดูคลิปย้อนหลังของแอดได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ จะเป็นสอนการจับมัด จะทำให้เราลดต้นทุนนะคะ ลดต้นทุนจะทำให้ ใช้แค่ได้ ยี่สิบห้า ตัวนะ ถ้าจับมัดนะ ก็คือจับมัดยังไง ก็เอาสูตรที่สองจะเข้าสองตัวล่างรูดหน้านะคะ ก็เอาหกแล้วก็นับไปห้าตัว เอาหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ไปจับมัดกับสูตรที่หนึ่ง เพราะว่าสูตรที่หนึ่งเข้าสองตัวล่างรูดหลัง เราก็จะได้เลขสองตัวล่างนะ เอาจับมัดกันจะได้ ยี่สิบห้า ตัว ถ้าลงลงทุนตัวละหนึ่งบาทก็จะใช้ทุน ยี่สิบห้า บาทนะคะ ยี่คิดจะให้หนึ่งบาทเท่ากับ เก้าสิบ เก้าสิบ ลบยี่สิบห้า กำไรคือ หกสิบห้า บาท แต่ถ้าสายรูดเนี่ยกำไรคือ สี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่ามีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเราก็จะไม่ได้นะคะ ต้องเข้าทั้งสองสูตร สูตรหนึ่งและสูตรสองต้องเข้าพร้อมกันถึงจะได้นะคะ กำไรก็จะเยอะ ต่อไปสูตรที่สามเข้าไหม คำนวณแล้วได้สามนะ เพิ่มมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มีเก้า สูตรที่สามหลุดไปแล้ว ต่อไปสูตรที่สี่ คำนวณแล้วได้สี่นะ เพิ่มได้สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีสาม สูตรที่สี่ก็หลุดไปแล้ว สูตรที่ห้า คำนวณแล้วได้สี่นะ เพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีสาม สูตรที่ห้าก็หลุดแล้ว สูตรที่หก สูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ด คำนวณแล้วได้ห้านะ เพิ่มห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่มีสาม สูตรที่เจ็ดก็หลุดแล้ว สูตรที่แปด คำนวณแล้วได้ห้านะ เพิ่มห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม ไม่มีนะ ก็หลุดไปแล้ว ต่อไปสูตรที่เก้านะคะ สูตรที่เก้าเรายังไม่ได้เช็ค เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อน เดี๋ยวแอดจะลงทุนสูตรนี้ให้ดู ลงทุนนะ ลงทุน เดี๋ยวแอดจะจับมัดนี้ให้ดูนะคะ จับมัดสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สูตรที่สอง ก็เอาหกนะคะ นับไปห้าตัว ก็จะมีเลขหกนะคะ เดี๋ยวแอดจะกดการจับมัดให้ดูนะ ได้หกแล้วก็นับเพิ่มไปห้าตัว หกนะคะ สูตรที่หนึ่งได้หก สูตร เอ่อ สูตรที่สองได้หก สูตรที่หนึ่งได้สาม นะคะ ก็เอาหกเนี่ย หกก็จะได้หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก แล้วก็หกเจ็ดนะคะ ห้าตัว สอง สี่ ห้าตัว แล้วหกแล้วก็เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปด แล้วก็เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เดี๋ยวแอดจะจับมัดเอาหกตัวก็แล้วกัน จะได้ใช้ทุนแค่สามสิบหก สามสิบหก บาท สามสิบหก ตัว แล้วก็หนึ่งนะคะ เอาหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ แล้วก็สอง สี่ ห้า เอาถึงหก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด อ่ะ ทีนี้มาแอดจะกดให้ดูนะคะ ไปที่ห้อง lotto vip นะคะ เอากำไรมาเล่นนะ เอากำไรมาเล่น เดี๋ยวจะเทหน้าตักให้ดู กำไรมาเล่นนะคะ กำไรมาเล่น เล่นพอได้ค่ากาแฟ พอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันก็พอนะ รอบต่อไปก็คือรอบที่ รอบที่สิบเจ็ดนะคะ รอบที่สิบเจ็ด ก็กดเลขเอง สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่าง อาจจะจับมัดให้ดูนะ ตั้งแต่หกสาม สูตรหนึ่งกับสูตรสองจับมัดกันนะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด เอาแอดถึงเอาหกแปดด้วย เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ ถ้าปกติเอาห้าตัวเนี่ยจะได้ใช้ใช้ทุนแค่ยี่สิบห้าบาท แต่แอดเอาหกตัว หกคูณหกเท่ากับสามสิบหก ได้สามสิบหกตัวนะคะ ลงทุนตัวละหนึ่งบาทก็จะใช้ทุนสามสิบหกบาท เอากลับไปแก้ไขใหม่ลืมเอาตัวละ ตัวละห้าบาทไปเลยนะคะ ตัวละห้าบาทไปเลยนะทีนี้มาเช็คสูตรต่อนะคะ สูตรต่อไป สูตรไหนที่ยังเข้าอยู่บ้าง ต่อไปสูตรที่ เราเช็คถึงสูตรที่เท่าไหร่แล้วนะ สูตรที่แปดใช่ไหมคะ สูตรที่แปด สูตรที่เจ็ดนะคะ สูตรที่เจ็ด สูตรที่แปด ไม่เข้านะ หลุดไปแล้ว สูตรที่เก้า คำนวณแล้วได้แปดนะ เพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์เข้า แล้วก็เก้าก็เข้า ทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้สามนะ เพิ่มมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า เข้า คำนวณแล้วได้หนึ่งนะ เพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีหกนะคะ ไม่มีหก ต่อไปสูตรที่สิบ คำนวณแล้วได้เก้านะ เพิ่มเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เข้าหมดเลยนะคะ เข้าหมดเลย คำนวณแล้วได้เก้านะ เพิ่มมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เข้า ทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้สี่นะ เพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด เข้า สูตรนี้ก็เข้านะ คำนวณแล้วได้สองนะ เพิ่มมีสอง สาม สี่ ห้า หก ไม่มีเก้า ไม่มีแปด แปลว่าสูตรนี้เข้าสองตัวบนรูดหลังและสองตัวล่างรูดหน้า อ่า ก็เอาเลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก ไปรูดนะคะ สูตรต่อไปสูตรที่สิบเอ็ด คำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มมีสอง สาม สี่ ห้า หก สามเข้านะคะใครอยากรู้ละเอียดไปดูที่คลิปย้อนหลังของแอดได้เลยใน YouTube นะคะว่าแต่ละหลักแต่ละสูตรใช้หลักไหนบวกกันคำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขศูนย์เข้า คำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด เจ็ดเข้า คำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดเข้าคำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มมีสอง สาม สี่ ห้า หก หกเข้าคำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามไม่เข้านะคะสูตรนี้เข้าสองตัวล่างรูดหน้าห้ารอบแล้วลงทุนได้เลยนะคะก็คือเข้าหลายสูตรเราก็เลือกเลยเราเราชอบสูตรไหนวัดดวงเลยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแอดเคยพูดประจำ นะ คำนวณแล้วได้สามนะเพิ่มมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเข้าทำสีแดงไว้ สามเข้าตัวอื่นไม่เข้าเราก็ไม่ทำสีแดงนะคำนวณแล้วได้สิบเอ็ดเอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะเพิ่มมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่เข้า คำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีสามรออีกสักรอบนะคะ ก็เหลืออยู่อีกประมาณห้านาทีนะกว่าจะออกผลนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ